อะนี่
อ๋อ
เออ ราคามันไม่ขึ้น ถามพ่อค้าว่างัวขึ้นราคาหรือยัง ยังไม่ขึ้นเลยยาย เขาตัวยายก็
โอ้โห
ยายว่าตัวแต่ยายเฮ้ยในตัวแต่ยายแหละ
ยายก็รู้ว่าเขาอาจจะโกหกอยู่ใช่ไหม
ไอ้ใช่
อืม
ยายว่าโกหกแต่ยายแหละพวกก็หัวเราะแหละหัวเราะกับยาย
อืม ครับผม ราคาถูกคนก็มากดราคากันเอาเนาะ
จ้าเขา
เคยเจอไหมตัวละสามพันสองพันคุณยาย
เคยเจอ
ที่ไหนครับ
ที่นี่แหละ
เอาขายไปนานแล้วหรือยัง
อย่าเอาปีปีที่แล้วฮะยายขายห้าตัว ยายขายสี่ตัวได้หมื่นเดียว
สี่ตัวได้หมื่นเดียว
เออยายขาย
วัวอย่างนี้นะ
ใช่อย่างนี้แหละ
หลังก็จะค่อมจอบก็ถือยากแล้วอืม
หลังคอมแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เลี้ยงไม่ได้แล้วเดินไม่ทันงัวแล้วจะกายแล้ว
ตรงนี้ที่คุณยายเอาออก
จ้า
ตรงนี้คือนอนตรงนี้วัว
จ้า
แต่ว่าตรงที่ชื้นๆหรือที่มีอุจจาระนะก็จะไม่นอนกัน
จ้า
อ๋อ
มันไม่นอนหรอก
ครับผม แล้วตรงไหนที่มานอนอีกที่หนึ่งครับคุณยาย
นั่นนั่นต้นทุยอะไรผุนๆมันแห้งนั่น
อ๋อ ขี้ฝุ่นแห้งตรงนู้น
เออเออมันนอนเป็นมันมันนอนเป็นกลุ่มด้วยด้วยกันเลย
อ๋อ ครับผม
มันไม่นอนห่างกันหรอก
อ๋อ คุณยายสังเกตนานแล้วหรือยังว่าถ้าฤดูหนาวเนี่ยต้องเอาขี้วัวออก
เออ สังเกตแหละ ไม่ได้เอาออกนอนก็เหมือนมันมันนอนไม่อิ่มนะ
อื
เออยายว่าอย่างนั้นแหละ
ม ครับผม
ความคิดของยายได้แล้ว
สวัสดีครับยาย
สวัสดีค่ะ
โอ้ คุณยายคนเก่งของเราเหมือนเดิมนะครับ
เออคุณยายคนเก่งให้หลังค่อมหมดแล้ว
<laughs>
ขอคิวเลย
ทำไมวัวของคุณยายมันนอนสบายจังเลยครับคุณยาย
เออให้มันนอนสบายอย่างนี้แหละ
เหมือนมันใช้ชีวิตมีความสุขมากเลยนะ
เนี่ย
ดูสิครับผู้ชมครับ วัวของคุณยาย โอ้โห
ยายเอาเฟืองให้เอาไว้ให้มันกินอันไหนหิวก็ให้มันกิน
อ๋อ
ไหนไม่อิ่ม
คุณยายออกเลี้ยงทุ่งนา
ฮะ
ออกเลี้ยงทุ่งนาใช่ไหม
ใช่เลี้ยงทุ่งนาแล้วเพิ่งเอาเข้าคอกนี่
อ๋อ ออกไปตั้งแต่กี่โมงครับคุณยาย
สองโมงกว่าจะถึงสามโมงแล้วนักเรียนขึ้นโรงเรียน เรียบร้อยแล้วยายค่อยปล่อยไป
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเย็บนี่จะเอาไปให้อาแม่จริงๆ
<laughs> แสดงว่าวัวที่ไปกินนี่ก็กินไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่
ไม่มียาเลยปีนี้ไม่มียากินกินถ้ากินฟืนไปเออมันจะค่อยชั่วหน่อยท้องมันจะได้ป่องป่อง
อืม อ๋อ ถ้ากินฟางไปท้องก็จะได้ป่องๆหน่อย
จ้ากินน้ำกินอะไร
ก็จะอุดมสมบูรณ์เนาะคุณยายเนาะ
จ้าจ้า
แสดงว่าปีนี้ไม่มีหญ้าเลย
ไม่มีเลยทางไหนก็ไม่มีเลยยามฝนไม่ตก
และ อ๋อ
ก็ตั้งแต่เริ่มหยุดอะไร อะไรหยุดฝนแหละ
ครับผม หญ้าตัวนี้ม้วนมาเหรอครับคุณยาย
ยายยายน้อยฮะเพิ่นไปขนเอาเออ ขนใส่ รถเข็น
อืม
เออใส่รถเข็นเอามา
เก็บตามทุ่งนานะ
จ้าจ้า
ครับผม แสดงว่าเดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยเก็บฟางเท่าไหร่
จ้า
น่าจะเป็นเพราะว่าราคาวัวด้วยแหละเนาะ
จ้าโอ้เขาก็ขายไม่ค่อยเอาไว้เยอะแล้วไม่มีราคา
อืม ครับผม ของคุณยายเหลือเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ยังไม่ได้ขายเลยยายนี่ <laughs> ยายยังไม่ได้ขายยายว่าจะขายแล้วแต่ยังไม่ได้ขาย ให้มันกินเฟืองกินปล่อยให้มันเดินก่อนพอ อ้วนๆหน่อย
อ๋อ แสดงว่าตอนนี้สภาพไม่ดี
<laughs> จ้ามัน
ถ้าขายไปโดนกดราคาแน่นอน
จ้ามันไม่อ้วนนี่นี่เพิ่งเพิ่งจะสวยๆหน่อย
ครับผม
<laughs> เพิ่งปล่อยได้เดือนเดียวนะ
อ๋อ
นี่จะเอาให้นี่แม่ทองอยู่ตัวเดียวไม่มีแม่ทองก็มีเมียมาเนอะ
มีแต่แม่มารใช่ไหม
ไม่มีแม่มานแม่มานตัวเดียวนี่ตัวเท่านี่
อ๋อ ท้องตัวเดียว
<laughs> สองเออ เราคลอดหนึ่งตัว
ครับผม
นั่นนี่เออมีสองแม่เลยปีนี้
แล้วเราไม่มีพ่อพันธุ์เป็นของตัวเองเหรอครับคุณยาย
ไม่มีไม่มี ไม่
เมื่อก่อนผมเห็นวัวตัวผู้นะ
เห็นเห็นฮะยายขาย
โอ้ ทำไมถึงได้ขายครับคุณยาย
<laughs> ยายขายฮะเขาให้ราคาดี ตอนนั้นเขาให้ราคาดีตัวเดียวได้สามหมื่น
โอ้โห
<laughs> ยายก็ขายเลย
ใครจะเก็บไว้เนาะ
นะใช่แล้วใครจะเก็บไว้ราคาดีแล้ว
อ๋อ ตัวละสามหมื่นบาทเลยนะผู้ชมครับ ตอนที่เขามาซื้อนี่เขาได้ติอะไรไหม
<laughs> ฮะ
เขาได้ติว่าวัวขี้เหร่วัวอย่างนั้นอย่างนี้ไหม
ไม่ติแล้ว
โอ้โห
แต่เดี๋ยวนี้มันจะติฮะนี่มันผอมมันไม่ได้ใครอ้วน
อืม วัวตัวผู้ตัวนั้นสามหมื่นบาทนะ โอ้โห
จ้ะ สองหมื่นบาทเลยตัวผู้นั้น
อืม ครับผม แล้วตอนนี้คุณยายผสมพันธุ์ยังไงครับทีนี้ไม่มีวัวตัวผู้แล้ว
ไม่มีแล้วแต่มันจะได้ผสม <laughs> มีตัวเล็กๆเลี้ยงด้วยกันนี่แหละ ผสมให้ถ้าจะถ้ามีเลยแต่ไม่มีก็ยายไว้อย่างนี้แหละยายขี้เกียจไปหาให้มันผสมพันธุ์ <laughs> ยายไม่เอาเยอะแล้วยายว่าพอแล้ว <laughs> มัน
อ๋อ อ๋อ หลังก็จะค่อมแล้ว
หลังก็คอมแล้วเอาไม่ไหวแล้ว
โอ้โห
<laughs> เห็นไหมนี่ยายเอาออกไปยังไม่หมด
อันนี้อย่าบอกนะว่าเอาจอบสับแล้วเอาออกมาข้างนอกนี่
เออยายเอาจอบสัตว์นั่นแหละแล้วก็ออกมาข้างนอก
อือหือ
เนี่ย
ทำไมสู้ขนาดนี้คุณยาย
เอาก็อยากให้งัวนอนสบายหน่อย
อืม อยากให้วัวนอนสบาย
อยากให้มันกินอยากให้ได้นอน อย่าให้มันมี ขี้มันติดตัว
ครับผม การที่มีขี้ติดที่ตัววัวเนี่ย ส่งผลเสียอะไรกับวัวบ้างครับคุณยาย
ต้องก็มันสวยว่าเดี๋ยวนอนมันจะเย็นหรืออะไรแบบนี้มันจะหนาวบ่
อ๋อ
<laughs> จะไม่รู้แหละเออ
เออใช่เนาะ ขี้มันมีความชื้นเนาะ
เออ
อ๋อ ใช่ใช่คุณยาย เอา
ยายก็ว่าอย่างนั้นแหละความคิดของยาย
ถูกต้องครับ แสดงว่ากลางคืนเนี่ย ผมเดานะยายนะ
ฮะ
ตรงที่ที่ยายสับขี้วัวออกแล้ว กับตรงที่มีขี้วัวเนี่ย วัวจะนอนตรงนู้นใช่ไหม
ใช่มันนอนตรงนู้นแล้วก็นอนที่มันแห้งๆหน่อยนั่นนั่นนั่นเออที่มีฝุ่นแห้งๆนั่น
อ๋อ ครับผม
เออตรงไหนเปียกมันไม่นอนแล้ว
อ๋อโอ้
นะ
เยี่ยมเลยนะคุณย คุณยาย แสดงว่าวิธีการนี้ก็ช่วยคลายหนาวได้ ถ้าเราไม่เอาขี้ออกเลย มันก็จะชื้นเนาะ
มันจะชื้นมันจะเปียกมันจะหนาวแล้ว
อ๋อ เนี่ยผู้ชมครับมาดูความเก่งของคุณยายนะ หลังก็จะค่อมจอบก็ถือยากแล้วอืม
<laughs> หลังคอมแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เลี้ยงไม่ได้แล้วเดินไม่ทันงัวแล้วจะตายแล้ว
ตรงนี้ที่คุณยายเอาออก
<laughs> จ้า
ตรงนี้คือนอนตรงนี้วัว
จ้า
แต่ว่าตรงที่ชื้นๆหรือที่มีอุจจาระนะก็จะไม่นอนกัน
จ้า
อ๋อ
มันไม่นอนหรอก
ครับผม แล้วตรงไหนที่มานอนอีกที่หนึ่งครับคุณยาย
นั่นนั่นตรงที่อากาศฝุ่นๆมันแห้งนั่น
อ๋อ ขี้ฝุ่นแห้งตรงนู้น
เออเออมันนอนเป็นมันมันนอนเป็นกลุ่มด้วยด้วยกันเลย
อ๋อ ครับผม
มันไม่นอนห่างกันหรอก
อ๋อ คุณยายสังเกตนานแล้วหรือยังว่าถ้าฤดูหนาวเนี่ยต้องเอาขี้วัวออก
เออสังเกตแหละไม่ได้เอาออกนอนก็เหมือนมันมันนอนไม่อิ่มนะ
อื
เออยายว่าอย่างนั้นแหละ
ม ครับผม
ความคิดของยายได้แล้ว
โอ้โห ไม่ธรรมดานะผู้ชมครับ มาทีไรก็มีทีเด็ดทุกรอบเลยนะ
เชิญมันเชิญเดี๋ยวทุเรา
อืม <chuckles>
ด้วย
คุณยายก็เขาคิดดีนะผู้ชมครับ หนึ่งแหละคอกสะอาด สองวัวได้นอนหลับสบาย แล้วได้ปูฟางให้วัวนอนเหมือนคนอื่นเขาไหม
ไม่ได้ปูหรอกปูแบบนี้ไว้เฉยๆในคอกไม่ได้ปูเลย
อืม ครับผม
ให้แต่มันกินในนี่แหละในที่มันกินนี่
ครับผม ก็คือไม่ได้ปูฟางเหมือนคนอื่นเขา
ไม่ได้ปูหรอก
อ๋อ แต่เราแก้หนาวด้วยการเอาขี้วัวออก
จ้ะ
อ๋อ ถ้าเกิดไม่เอาออกเนี่ยผมว่าวัวนอนไม่หลับเนาะ
มันไม่นอนแหละตรงมันปีกๆแบบนี้ไม่นอนหรอก
ขนาดฤดูหนาวนี่นะ
จ้ะ
อากาศแห้งๆอย่างนี้นะ
เออเออ
อ๋อ
นี่เอาเลี้ยงมาแล้วก็เอาเฟืองให้มันกินแบบนี้มันกินดี
อืม มันกินดีมากยาย
<laughs>
มันไม่ชนกันเลยนะ
เออมันไม่ชนหรอก
เป็นเพราะอะไรครับคุณยาย
เพราะงัวพันน้อยวะมันเหมือนงัวพันใหญ่
อ๋อ
<laughs> ยายยายก็ไม่รู้ว่ายายก็เดาของยายไปแหละ
<chuckles> อ๋อ โอ้ แต่ว่าฟางของคุณยายเยอะเลยนะ
<laughs>
ปีนี้นะ
จ้า
อัดแน่นเลยนะ
จ้า
มีทั้งอัดก้อน มีทั้งม้วนแบกมา
มีทั้ง จ้า
ครับผม ทุกวันนี้ก็ไม่ได้เน้นเรื่องราคาเท่าไหร่
ไม่ได้เน้นไม่ไม่มีพ่อค้ามาถามเลย
นานแล้วหรือยังคุณยาย
<laughs> อาจจะถามตั้งแต่เพิ่งปีใหม่เออเพิ่งถามว่ายายว่ายังไม่ขายหรอกวัวยังไม่อ้วนยังไม่ได้กินหญ้ายังไม่ได้ปล่อยมันอยู่ในคอกแล้วมันไม่สวย
ครับผม ครับผม
ยายว่า <laughs> เลยเขาก็ไม่ได้มาถามอีกหรอก
อ๋อ
เออยายว่ามันยังไม่ขาย
ครับผม
เดี๋ยวเวลายายขายยายอย่าบอก
อื
ยายก็ว่าอย่างนั้นแหละ
ม ครับผม ก็คือวัวของเราสภาพไม่ดี
จ้า
ถ้าขายไปก็ราคาต่ำเนาะ
จ้า
ถ้าเขาซื้อก็กดราคาหน้าดูเนาะ
ใช่
ครับผม แต่ถ้ามันอ้วนๆเนาะคุณยายเนาะ
เออ
มันก็ขายได้ราคาถูกต้องไหม
ถูกถูกหน่อยละถ้าอ้วนๆก็ตัวละห้าพันเนี่ยสี่พันห้าพันพอได้มั้ง
อืม โอ้ อันนี้คือราคาที่อยากได้เลยนะ
ไม่ไม่อยากได้หรอกแต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ให้เยอะหนึ่ง
<laughs> อ๋อ
เออราคามันขึ้นถามพ่อค้าว่างัวขึ้นราคาหรือยังยังไม่ขึ้นเลยยายเขาตัวยายก็
โอ้โห
<laughs> ยายว่าตัวแต่ยายเฮ้ยในตัวแต่ยายแหละ
ยายก็รู้ว่าเขาอาจจะโกหกอยู่ใช่ไหม
ใช่
อืม
ยายว่าโกหกแต่ยายแหละพวกก็หัวเราะแหละหัวเราะกับยาย
อืม ครับผม ราคาถูกคนก็มากดราคากันเอาเนาะ
จ้าเขา
เคยเจอไหมตัวละสามพันสองพันคุณยาย
เคยเจอ
ที่ไหนครับ
ที่นี่แหละ
เอาขายไปนานแล้วหรือยัง
อย่าเอาปีปีที่แล้วฮะยายขายห้าตัว ยายขายสี่ตัวได้หมื่นเดียว
สี่ตัวได้หมื่นเดียว
เออยายขาย
วัวอย่างนี้นะ
<laughs> ใช่อย่างนี้แหละ
สี่ตัวหนึ่งหมื่นบาท
ใช่
โอ้โห
ยายว่ามันถูกแล้วยายไม่ขายเลยงดเอาไว้นี่
อ
เออตัวนี้มันใหญ่แล้ว
ืม ครับผม แล้วตอนนั้นนายฮ้อยมาซื้อสี่ตัวหนึ่งหมื่นบาทเนี่ย เขาว่าอะไรบ้าง
ไงเขาว่าอะไรเขาว่า วัวไม่มีราคายายจะเอาไปนี่ผมจะได้ทุนกลับหรือเปล่าโอ้ยอย่าตัวยายยายเลยก็ว่า
อื ม
<laughs> อย่าโกหกยายเลย <laughs> ยายก็ว่าอย่างนั้นแหละ
โอ้ ถ้าบอกว่าเอาไปแล้วไม่รู้จะได้ทุนคืนหรือเปล่าผมว่าไม่ใช่นะ
เออเออ
ยังเนาะ
ยายก็ว่าอย่างนั้นละโอ้มาตัวแต่ยายมาโกหกแต่ยายแหละ
อ่า ครับผม แสดงว่าในในฮ้อยนี่ก็ถ้าจะพูดความจริงกับชาวบ้านก็น่าจะดีเหมือนกันเนาะ
เออ จ้า
อย่าโกหกเนาะ
เออได้เท่าไรก็บอกเนาะ
ครับผม
ยายโอเคชาวบ้านก็ไม่ว่าอะไรเออว่าไม่ได้ก็ไม่ได้ฮะว่าได้ขึ้นก็ขึ้นก็บอกตรงๆก็ได้
ใช่ครับคุณยาย
<laughs>
อันนี้มาบอกแต่ว่าราคาถูกแล้วก็ซื้อถูกๆไปเนาะ
จ้า
ครับผม
ทำงัวล้มแล้วล้มแล้วลุกไม่ได้ตัวละพันก็ไม่ได้
อื
เออ
ม ของคุณยายมีบ้างไหมที่ล้ม
ไม่มีเลย
เป็นเพราะอะไรเอ้า
ไม่รู้ยายก็ไม่รู้แล้วเป็นเพราะอะไรยายก็ไม่รู้ยายเรื่องแบบนี้แหละ
ไม่ได้ฉีดยานะ
ไม่ได้ฉีดยา
แล้วก็ไม่เคยล้มด้วย
จ้า
โอ้โห
แต่ซื้อแต่เกลือแร่ให้
อ๋อ
เลียหน่อยแต่นี่เกลือแร่จะหมดแล้วยังไม่ได้ซื้ออีก <laughs> ไม่ได้หัวอาหารหัวอะไรไม่เคยซื้อเออ
ครับผม อืม
ยังอะไรก็มากแต่แค่เกลือแร่เอาไว้ให้มันเลียกิน
ครับผม
นะ
แสดงว่าขาดเกลือแร่ไม่ได้
จ้า
ครับผม ไอตัวที่มันกำลังจะอ้วนนี่ก็คือมันยังไม่ท้องนะยายเนาะ
ยังยังไม่มีตัวทองเลยนะก็มีแต่แม่สาวหมดแหละ
อืม
เออหมดหมดแม่สาวนี่ มัน มันอะไรอยากเซิงฮะแต่ยายไม่มี
ตัวผู้ให้
ยายไม่มีทุเซิงเออ
อ๋อ ยายรู้ยังไงว่ามันอยากเซิง
น้องก็มาหดมันร้อง
มันร้อง
เออมันร้องแล้วถ้ามันนอน <laughs> ถ้ามันถ้ามันอยากผสมพันธุ์นะมันก็ร้อง
อ๋อ ถ้ามันหาตัวผู้นะ
เฮ้ย
อ๋อ